หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์อิง-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องจะบอกเป็นภาษาเก่าหรือภาษาที่ใช้ในปัจจุบันที่มีความเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะได้นะคะคือในวันนี้จะเสนอสักสองสามคำนะคะคือคำว่าเปรอะเปื้อนกับแปดเปื้อนนะคะเราคงเคยได้ยินเออนั่นเปรอะนั่นเปื้อนนะตอนนี้คำว่าเปื้อนเนี่ยนะคะภาษาไทยถิ่นเนี่ยก็จะแปลว่าไม่สะอาดเพราะมีอะไรติดอยู่ส่วนคำว่าเปรอะหรือคำว่าเปอะเนี่ยเขาจะแปลว่าโคลนหรือแปลว่าเลนโอ้ นี่พอเขาบอกว่าโอ้ยเนินเปรอะเปื้อนหรือเปื้อนเปอะอย่างเงี้ยเข้าใจแล้วเปื้อนเปื้อนเปอะแล้วนึกเอ๊ะเปื้อนเปอะมันอะไรนะนึกว่าเปอะเปื้อนที่แท้ไม่ใช่มันแปลว่าโคลนเปื้อนโคลนอ่าพูดถึงบางอ้อนะนั่นคำว่าเปรอะเปื้อนก็หมายความว่าเปื้อนโคลนหรือเปื้อนเลนนั่นเองนะเห็นไหมครับว่าเขาก็จะมีที่มาเปรอะเปื้อนเปื้อนโคลนเปื้อนเลนพอใช้ไปใช้ไปคนกรุงเทพก็ไม่ค่อยรู้นะไอ้เปรอะแปลว่าโคลนไม่รู้หรอกนะก็ใช้มันเปรอะเปื้อนเปรอะเปื้อนนะเห็นไอ้สกปรกเหมือนกับดินเหมือนโคลนเหมือนเลนเปื้อนมันก็เรียกเปรอะเปื้อนเปรอะเปื้อนนี่ในที่สุดก็อนุโลมว่าเปื้อนอะไรก็ได้เนี่ยเนี่ยนะไม่มันต้องเป็นโคลนเป็นเลนนะที่มันมันสกปรกอะนะเรียกเปรอะเปื้อนนะอะไรที่ไม่สะอาดเนี่ยสกปรกแล้วก็เปรอะเปื้อนก็ถือได้เป็นคำซ้อนนะคะที่ความหมายทำนองเดียวกันนะตอนนี้มีคำว่าแปดเปื้อนอ่ะคล้ายๆกันนี่แหละนะแปดเปื้อนก็มีความหมายถ้าในปัจจุบันเนี่ยในภาษากรุงเทพเนี่ยแปลว่าระคนกันปนกันนะอ่าเป็นเรื่องการตีความนะพอเรารู้เอ๊ะแปดมันแปลว่าอะไรนะแปดเนี่ยถ้าเป็นข้าพเจ้าภาษาพายัพก็ดีไทยในเขตลานนาก็ดีเนี่ยแปดเนี่ยมันแปลว่าเอาไปทานะเอาไปแต้มเอาไปใส่ไปซัดนะไปหมายไปแต้มถ้าใครเอาปูนนะปูนมันทานิ้วเราเนี่ยโดยไม่ตั้งใจเอาปูนไปเปอะมามามันมาโดนนิ้วเราเนี่ยนะบอกอ้าวเขาทำปูนแปดมือเราเป็นต้นนะเอ๊ะเราฟังอะไรนะเขาทำปูนแปดมือเราเอ๊ะเราอาจจะเข้าใจคนกรุงเทพจะไม่เข้าใจภาษาถิ่นเราเอ๊ะเขาทำปูนเปื้อนนิ้วไปแปดนิ้วหรือยังไงนะเอ๊ะเราอาจจะนึกก็เป็นเป็นแปดเป็นแปดหนึ่งสามสี่หกเจ็ดแปดที่จริงเนี่ยนะแปดก็แปลว่าเปื้อนนั่นเองนะคะนี่พอนำมาใช้ในภาคกลางก็เป็นแปดแปดเปื้อนนะก็ถือเป็นคำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกันนี่ถ้าเราไปอ่านภาษาเก่านะในไตรภูมิพระร่วงนะจะมีข้อความตอนหนึ่งเขาบอกว่ามีชวีวันเกลาเกลี้ยงหมดใสงามนักหนามาดว่าละอองธุลีผงน้อยหนึ่งจะติดแปดกายนั้นก็บ่มีนะคนกรุงเทพไปอ่านเสร็จแล้วรู้ตายแล้วนะภาษาเก่าหมดใสนี่จะแปลว่าอะไรนะธรรมดาก็เคยโฆษณาหน้าใสๆเนี่ยนะหมดใสเนี่ยแปลว่าอะไรนะจะแปลว่าความใสหมดไปเหรอหมดใสนี่นะก็แปลตรงตัวเป๊ะเลยหมดใสใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะถ้าเราอ่านดีต้องแปลว่ามีชวีวันเกลาเกลี้ยงหมดใสแปลว่าใสทั้งหมดเลยนะแปลว่าหมดจดสดใสนั่นเองนะไม่มีราคีก็จะได้ใจความนะหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์อิง-orn สุพันธุ์วณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า